โย่เดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า ylands กันนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นเกมแนวแบบว่า Sandbox นะครับ สามารถที่จะเล่นกับเพื่อนได้ออนไลน์ได้เป็นเกมแนว Open World เลยนะ อันนี้เป็นเกมมือถือนะครับ ตอนแรกนี่มันเป็นเกม PC นะ แล้วก็ถูก สร้างมาหรือว่า port มาสำหรับเจ้าตัวมือถือด้วยนะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะจ๊ะ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะ มาวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ หน้าต่าง interface ก็ประมาณนี้ เราสามารถที่จะไปเล่นเซิร์ฟกับคนอื่นก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะมันจะอยู่ฝั่งขวานะเล่นออนไลน์เซิร์ฟคนอื่นหรือว่าเล่น Adventure หรือ Create Mode Create Mode ก็คล้ายๆกับ เจ้าตัว Minecraft เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่แล้วก็จะมี mini games Hub นะครับ เหมือนเราเล่นอะไรนะRoblox นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะไปทีละโหมดดูก่อนเนาะเราจะไปเล่น Create Mode ดูก่อนนี่อันนี้พี่ก็เล่นไม่ในระดับหนึ่งนะแต่พี่จะสร้างใหม่นะครับพี่ทำการสร้างใหม่เนาะกดลบแล้วก็สร้างใหม่ได้เลยนะจ๊ะโอ้ กด New Game นะฮะคนดูนะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว นี่แล้วก็เลือกนะครับว่าเราต้องการไปเล่นไป map ไหนมันก็จะสุ่ม map มาให้นะเรากด play ไปได้เลยนะจ๊ะอู้ อันนี้เล่นออนไลน์ได้ด้วยนะ เชิญเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้ด้วยนะจ๊ะ ว้าว very nice bro อันนี้มือถือแรงๆก็เล่นได้อยู่นะครับนี่เมื่อเรามานะครับมันก็จะประมาณนี้เลยครับวันนี้เราเปิดมาใน map อะไรนะ ใน map เจ้าตัว ทะเลไม่ใช่ทะเลทรายหิมะหิมะนะท่านผู้ชมนะใน interface ก็จะมีประมาณนี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นการเปิดกระเป๋าของเราขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมเปิดกระเป๋าสามารถที่จะ craft ของได้นะเฮ้ออันนี้พี่ก็จะทำการแบบว่า เอาอาวุธปืนของพี่มานะครับมุมบนนะมุมบนขวามือที่เป็นรูปกระเป๋าเราเนี่ยเราสามารถที่จะลากของลงมาได้นะครับตัดต้นไม้ก็ได้นะครับ อันนี้เราจะ craft ของอะไรแล้วก็กดฝั่งรูป ซ้ายมือนะครับ แล้วมันจะเขียนเป็นรูปไขประแจกับดาบนะฮะคนดูนะ แล้วกด tool หรือ weapon ก็ได้นะกด tool ก็ได้เครื่องมือเนี่ยเรา craft อะไรไม่ได้เลยนะเราก็จะไปที่ weapon นี่ก็ยัง craft ไม่ได้อยู่นะครับก็กลับมาที่เดิมนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดนะ เราสามารถที่จะเลือก อาวุธอะไรออกมาก็ได้นะครับ แต่เราจะเลือกเจ้าตัวอาวุธนี้นะ เป็นขวานของเรานะครับ นี่เอาขวานตัดดีๆออกมานะ <laughs> แล้วก็กด equip นะฮะมันก็จะนำมาใช้งานได้เลยนะครับ นี่พี่ก็จะสามารถกดไปได้นะครับนี่ เห็นไหมด้านล่างมันก็จะมีให้กดใช้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมด้านล่างนะ ใช้ปืนก็ได้นะ ปืนต้อง reload กระสุนก่อนนะครับ อย่างนี้ นี่แต่พี่จะมายิงกระต่ายให้ดูนะครับ นี่ แล้วก็ไปหยิบของมาครับหยิบของนะ เอาของมาใช้งานได้นะจ๊ะ เป็นไง แจ่มไหม เดี๋ยวเอาเจ้าตัวขวานมาใช้ก่อนนะครับ สามารถลากมาเลยก็ได้นะครับ ลากมาเลยก็ได้นี่ ลากมาไว้เลข5อย่างเงี้ย สมมติผมจะเอาขวานมาลากไว้เลข5นะ เออไปเผลอไปถอดหมวกทำไมวะ นี่ย้อนกลับมาได้นะครับเราสามารถที่จะ craft ของได้นะนี่ craft แคมป์ไฟนะ ต่างๆ craft ได้หมดเลยนะครับ ชึบมานะเดี๋ยวเราจะทำการแบบว่า มาล่ากงล่ากวางกันดูนะครับน้องๆไม่ใช่กวางในหมูป่ายิงไปหนึ่งนัดโคตรตรึง เดี๋ยวตัดต้นไม้โชว์สักหน่อยตัดต้นไม้โชว์ นี่ สามารถกดค้างได้เพื่อชาร์จตัดนะครับช็อปเดียวเฮ้ยโคตรตึงว่ะ ไม่ขาดเฉย นี่ ไม่ขาดเหรอ เฮ้ยไม่ขาดได้ไง เอ้าคนดูดูดิ ซับอย่างงี้ซับอย่างงี้ขาดเฉยเลยคนดูดูด้วย เย้ไม้พวกนี้เราก็เอาไป craft ของได้ด้วยนะฮะคนดูนะลองเก็บมาดิ เก็บไม้แต่เราต้องตีอีกนะฮะเพื่อที่จะให้ไม้มันแตกออกมานะครับ นี่เป็นไงล่ะ เย้เก็บของขึ้นมาครับเก็บไม้นะไป craft ของได้นะครับแต่จริงๆเรามี Rubik Cube อยู่แล้วเราไม่ต้องจะไปต้องไปอะไรมากหรอกนะคนดูนะ ลิงก่อน ยิงงูสักหนึ่งตัวนะ นี่หลักๆก็ประมาณนี้นะครับในเจ้าตัวโหมดนี้นะเดี๋ยวเราจะออกไปดูโหมดอื่นนะครับอันนี้มันเป็นเราเล่นคนเดียวไงคนดูนะเราจะไปเล่นแบบออนไลน์นะครับ มาเฮ้ยบอย นี่มันก็จะมีมินิเกมอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับนี่กดขึ้นมาได้นะครับกด play ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวมี map อื่นๆให้เล่นด้วยนะ มี map อื่นๆให้เล่นด้วยนะฮะ มา นี่นะฮะอันนี้เป็นมินิเกมนะครับมินิเกมให้เราได้เล่นนะฮะท่านผู้ชมเฮ้ย Daily Quest อะไรพวกนี้นะครับ แต่เกมมันก็ต้องใช้สเปคมือถือที่แรงพอสมควรนะอันนี้ผมเล่นบน Snapdragon 888 นะครับถือว่าแรงสุดๆแล้วนะฮะคนดูนะในตอนนี้มันไม่ใช่ในตอนนี้ในของปีที่แล้วนะครับอันนี้เป็นมินิเกมเราสามารถที่จะเข้าไปคุยอะไรต่างๆก็ได้นะครับแล้วก็เป็น random game เข้าไปเล่นได้นะครับนี่เห็นไหมอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปนะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้มันเป็นมินิเกมแบบของเกมเขานะครับส่วนเราจะไปเล่นแบบว่าที่คนอื่นเขาสร้างไว้บ้างนะครับมา อู้นี่เห็นไหมฝั่งขวานี่นะมันก็จะมีที่เขาสร้างไว้นี่มี community game นี่เห็นไหมกดคำว่า community game นะเมื่อกี้ถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งรอมาโหลด นี่มันก็จะมี map ให้เล่นหลายอันเนี่ยเดี๋ยวขอกดย้อนไปก่อนนะครับกดหน้าปุ่ม home นี่มันก็จะมีมุมขวานะเป็น community game นะครับนี่สามารถกดไปได้เลยนะครับปุ๊บมันก็จะโหลด map ต่างๆมานะครับ นี่ map ต่างๆมาเรียบร้อยนะฮะ มี หลาย map มากเลยนะครับให้เราได้เล่นนะมี City Shot Winter อะไรพวกนี้นะครับ Pattern อะไรอย่างเงี้ยนะฮะดูดิ Zoo Holiday Motoro เดี๋ยวเราลองดู จะตัวไหนนะ Never Quest Never Quest ผมเคยลองลงไปแล้วเมื่อกี้นี้เอาเป็นYlands Zoo Farm แล้วกันนะคนดูนะ มันมี local ด้วยกับ Hosting นะครับเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้หรือเล่นกับคนอื่นก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม เกม shooting อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวลองเอาเป็นซูแล้วกันนะลงไปสักคนเดียว นี่กด Play New เลยนะครับกดเล่นใหม่นะเพราะเรายังไม่ได้เข้าไปเล่นนะอันนี้เรามาทดสอบลองดูก่อนนะครับ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ด้วย Richman Shop ว้าว
นี่เราก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะเฮ้เฮ้บอย นะฮะเราก็ต้องเอาชีวิตรอดในแมปนี้ไปให้ได้นะครับเก็บข้าวโพดก่อน เก็บเกี่ยวข้าวโพด เรากินไม่ได้เรากินไม่ได้โอเค มาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนดูกันดูนะฮะท่านผู้ชมว่ามีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยมีเสือมีอะไรเต็มเลยตรงนั้นน่ะคนดูดิ อันนี้มันสวนสัตว์นี่ว่าซูเนี่ยสวนสัตว์นะถ้าเราลงไปเราตายแน่ๆเลยนะครับคนดูนะ กดดูกระเป๋าดิกระเป๋าเราไม่มีอะไรเลยวะ เกินปุยมุ้ยอ่ะถ้าเราลงไปนี่เราตายเลยนะคนดูนะ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูตรงอื่นบ้างนะครับ พวกหมีพวกอะไรอยู่นี่นี่เองนี่ ว่าไงพวก อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่คนอื่นเขาสร้างไว้นะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ยถ้าเราลงไปแม่งโดนแน่ๆมันมีเครื่องหมายตกใจอยู่ <laughs> ให้ไปตรงอื่นดีกว่า อย่าเผลอลงไปนะน้องๆนะตายเลยนะ ไปเดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงนี้นะครับว่ามีอะไรใหม่ๆหรือเปล่าให้เราได้ดู สะพานนะวิ่งไวได้นะครับ เอ้ากระโดดได้ด้วย กิ้งครับ ดูซิตรงนี้น่าจะเป็นแมปใหญ่ของเขาอยู่นะครับคนดูนะ เข้ามาได้นะครับอันนี้เล่นกับเพื่อนได้เชิญเพื่อนได้เราสามารถที่จะพิมพ์คุยกับเพื่อนได้อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ ว้าว nice bro นี่เป็นฟาร์มของเราอย่างนั้นเหรอ นี่น่าจะเป็นฟาร์มทุ่งกว้างนะฮะท่านผู้ชมนะ ของเราเองนั่นแหละ นี่มีม้าด้วย เดี๋ยวลองไปใกล้ๆม้าดูก่อนดิว่าเป็นยังไงนะคนดูนะ ไม่ได้เดินไม่ได้ What the heck man ขับรถได้ไหม ใกล้ๆรถ ไม่ได้ขึ้นไม่ได้นะครับ ขึ้นไม่ได้โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปดู map อื่นบ้างนะครับ leave game นะฮะ มาท่านผู้ชมนะเราจะไปเล่น map อื่นกันบ้างนะฮะ เมื่อกี้นะ Unicorn Island ใน map ไหนวะ ไป Community Game นะครับ แล้วก็เลือก สัก map หนึ่งนะครับก็อยากเล่น map ไหนก็ไป map นั้นอันนี้ Battle of Sky V1 เฮ้ยลองดู Battle of Sky ว่ะเฮ้ย ใครมาสร้าง map ไว้วะ ไป let's go ดิ Select server ลืม select server เลยนี่ select server multiplayer ไป let's go คือ host เกมนี่คือเป็นการแบบว่าสร้างเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะในเจ้าตัวเกมนี้นะครับ <laughs> เอาล่ะนี่เรามาแล้วนะท่านผู้ชมนะเฮ้อ โหเราแต่งตัวแม่งโคตรเท่โคตรรอโคตรอันตรายนี่มีปืนให้นั่นด้วยนะฮะคนดูนะมาใส่กระสุนก่อนเลยอย่างนี้ ใส่กระสุนให้พร้อม ทีกระสุนแล้วก็มีจำกัดอยู่นะคนดูนะ เฮ้ย เอาลูกซองไปไหมเอาลูกซองไปไหม <laughs> ใส่กระสุนก่อนครับ ตอนนี้เราต้องระวังตัวนะครับคนดูนะเพราะเราเข้ามาในแมปแล้วนะจ๊ะแบบนี้เราต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดนะครับนี่อะไรอ่ะ เจ็ดระเบิดว่ะ เทคอ เก็บระเบิดมาหมดเลยล่ะตอนนี้ ระเบิดไหมหนุ่ม นี่เวียง เฮ้ยเหมือนเราได้ยินเสียงคนแถวนี้เลยวะ คนดูนะไปดูดิ เนี่ย อ๋อมันเสียงพวก หมาป่าอะไรพวกนี้ มันจะทืบเราเราต้องทืบมันก่อน ไป ไป ของครับ แบม <laughs> มาเปิดกล่องฮะทีนี้ เฮ้ยกระสุนว่ามีกระสุนให้เก็บด้วยน้องๆเทคออครับ <laughs> เก็บมาให้หมดครับ ไม่มีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะกระสุนนะฮะในแมปนี้นะครับ ไปเรื่อยๆฮะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นมือมันก็จะวิ่งไวขึ้นนะครับ ไม่เห็นใครเลยว่ะ น่าจะมีคนบ้างแล้วผมว่านะ อ๋อกระโดด โอเคเราสามารถเปิดเฮลิคอปเตอร์เราได้นะครับคนดูนะวิธีเปิดเฮลิคอปเตอร์ก็คือกดกระโดด2ครั้งนะครับนี่ เราสามารถที่จะบินสูงขึ้นกว่านี้ได้ด้วยนะฮะ เยเตอร์ก็ตรึงว่ะ มาไปสำรวจดิตรงนั้น เรามีซากเรือเก่าๆด้วยละฮ่า อยู่นี้เราก็สามารถที่จะเล็งไปแล้วก็ยิงเขาได้ด้วยนะครับคนดูนะ ลงเลยจ้าอย่างนี้ อ้าวเฮ้ยอ้าวโอ้ตายตายกูตายเอา ลงมาใต้น้ำได้ไงเนี่ย คุณลงไปได้ด้วยนะ <laughs> เมื่อกี้นี้ผมเผลอไปกดนั่น กดไปเดี๋ยวเราจะขาดอากาศก่อน เฮ้ยเกือบตายคนดูดูตัว มีอากาศหนาวด้วยนะอาจทำให้เราตายได้เลยนะครับคนดูนะ เฮ้บอย นี่เก็บของมาครับ โอเคนะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Ylands นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่ามือถือนะครับแนว Sandbox นะท่านผู้ชมนะมี map มากมายให้เล่นนะครับสามารถที่จะไปเล่น Create Mode ก็ได้หรือว่า Multiplayer ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะมี map ให้เล่นมากมายจริงๆนะครับมีคนสร้างไว้แล้วนะฮะแล้วก็เราสามารถที่จะสร้างเซิร์ฟเวอร์ของเรามาเล่นเองได้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยเป็นออนไลน์ก็ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะส่วนใครนะครับต้องการเติมเกมมือถือชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Apex Legends ROV PUBG Mobile Free Fire Valorant Apex Legends Diablo Genshin Impact ก็มีให้เติมแล้วนะท่านผู้ชมนะลิงก์เติมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับถูกก็เติมตรงแน่นอนนะท่านผู้ชมนะการันตีจากผู้ใช้งานถึง 300,000 คนบน LINE Official นะครับก็คือร้าน Richman Shop นั่นเองนะเติมถูกเติมดีเติมไวเติมคุณภาพแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้พี่โค้กขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมาเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้พี่โค้กไปแล้วนะบายจ้าวู้ฮู้
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% ด้วย Richman Shop ว้าว